สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปูจะพาทุกคนมาสำรวจแปลง ผักของเรานะคะ หลังจากที่ ฝนตกติดต่อกัน2วันนะคะ คือทำอะไรไม่ได้เลยฝนตกตลอดทั้งวันเลย วันนี้ฝนเพิ่งจะ หยุดไปนะคะ เดี๋ยวเข้ามาสำรวจแปลงผักกันนิดนึง ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้กวางตุ้งนะคะ เหมือนกวางตุ้งได้ฝนแล้วแบบ ขึ้นต้นสูงใหญ่มากเลยอะงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ผักบุ้งนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้ง ปูเพิ่งจะลงแปลงได้3วันเองนะคะ งอกดีมากเลย แต่ว่าข้างๆแปลงนี้ก็ รกมากเลยเช่นกันนะคะ ดูหญ้า หญ้าขึ้นเร็วมากเลยอะค่ะ ปูเพิ่งมาถอนหญ้าออกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ พอได้ฝนเข้าไป หญ้างามมากเลย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะต้องมา ถอนหญ้ากันละ นะคะ ข้างๆแปลงผักบุ้งก็หญ้ากอใหญ่มากเลย ผักบุ้งมี2แปลงนะคะ นู่นอีกแปลงหนึ่ง อาจจะเป็นด้วยจังหวะผักบุ้งได้ฝนด้วยหรือเปล่า ทำไมถึงงอกเร็ว เดี๋ยวดูต้นอวบ ต้นแข็งแรงมากเลยนะคะ ต้นกล้ามันดูอวบมากเลย ปูเคย เพาะผักบุ้งแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าอันนั้นปูจะไปใส่แปลงในร่ม มันจะมีหลังคาสแลมอะค่ะ มันก็ขึ้นเร็วนะคะ มันก็งอกเร็วนะคะ แต่ว่า ครั้งนั้นน่าจะประมาณสัก5วันหรือ7วันนะคะ ที่ผักบุ้งของปูงอก แต่ว่ามันจะไม่งอกมันจะงอกต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ อันนี้งอกต้นอวบมาก อันนี้เป็นแปลงกลางแจ้งนะคะ อันนี้จะไม่มีหลังคาสแลมเป็นแปลงกลางแจ้งเลยนะคะ อันนี้จะไม่มีหลังคา 3วันเองนะคะ งอกดีมากเลย ที่กำลังจะเริ่มงอกก็มีนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็เหมือนกัน รอบๆแปลงนี้มันมีหญ้าเยอะเลย เดี๋ยวเรามาถอนหญ้ากัน หญ้าขึ้นเร็วมาก นู่นค่ะ ทางนู้นจะบังต้นกะเพราหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ปูเอากะเพรามาปลูกไว้ อันนี้ต้นกะเพรานะคะ นี่ต้นหญ้า งามมาก อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวเลื้อยยอดขึ้นล้านแล้วนะคะ แต่ถั่วฝักยาวอันเนี้ยกอเนี้ยค่ะ ปูเจอเพี้ย เหมือนมันแก้ไม่หายอ่ะ ครั้งก่อนปูเคย ใช้น้ำส้มควันไม้มาฉีดนะคะ มันก็หายไป พอเหมือนกันมันก็กลับมาอีกอะ เหมือนพอหมดกลิ่นน้ำส้มควันไม้มันก็กลับมาอีก เนี่ยค่ะ ต้นนู้นเลื้อยสูงมากเลยค่ะ อันนี้เป็นถั่วรุ่นแรกของเรานะคะ รุ่นแรกที่ปูปลูกเลย แล้วก็อันนี้รุ่นรองลงมาจะห่างจากรุ่นแรกประมาณ10วันนะคะ ก็โตไล่ๆกันนะคะ หญ้าเยอะเดี๋ยวต้องมาถอนหญ้าออก แต่ต้องเป็นตอนเย็นแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ เหมือนจะเริ่มมีแดดแล้ว เดี๋ยวปูจะต้อง กำจัดเพี้ยก่อน ผักบุ้ง กวางตุ้ง กวางตุ้งต้นเริ่มใหญ่เริ่มอวบแล้วนะคะ จากทีแรกคิดว่าจะไม่ได้กินแล้ว แรกไม่ยอมโต ปูเลยใช้ EM ผสมน้ำลดแล้วก็ เว้นได้อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แล้วก็ปูก็มาใช้ ไอ้น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ปูทำเองลดอีกทีหนึ่ง ดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวยังไงปูขอไปเอาน้ำส้มควันไม้ไปฉีดเพี้ยตรง ถั่วฝักยาวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ